สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องการกินยาคุมกำเนิดค่ะ มีคนถามเข้ามาในเพจแม่ลูกสตอรี่นะคะว่าทำไมกินยาคุมกำเนิดแล้วทำไมถึงยังท้องนะคะ หนึ่งในวิธีคุมกำเนิดที่เป็นที่นิยมที่สุดนะคะ ไม่แพ้ถุงยางอนามัยก็คือการกินยาคุมโดยฝ่ายหญิงค่ะ แต่บางคนนะคะ แม้ว่าจะกินยาคุม แต่ก็ยังท้องอยู่นะคะ เรามีคำตอบมาให้ว่าทำไมกินยาคุมถึงยังท้องได้ค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ลืมกินยาค่ะ ยาคุมกำเนิดเนี่ยมันจะมีแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ด แล้วก็แบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวยามันจะมีแค่ ยี่สิบเอ็ด เม็ดนะคะ แล้วก็อีก แปด เม็ดเนี่ยมันจะเป็นตัวหลอก คือมันไม่มียา มันเป็นแค่เม็ดแป้งอย่างเดียว แต่เขาใส่เอาไว้ให้ เพื่อให้เราไม่ลืมกินยาค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากินครบ ยี่สิบเอ็ด แล้วให้ข้ามไป เจ็ด วัน แปด วันเนี่ย บางคนอาจจะลืม เขาก็เลยใส่เม็ดแป้งหลอกๆเอาไว้ให้นะคะ ถ้าลืมกินยาตรง ยี่สิบเอ็ด เม็ดที่มันมีฮอร์โมนนั้นน่ะ อาจทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายเหวี่ยงหรือไม่สม่ำเสมอได้ เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ค่ะ สอง กินยาเม็ดคุมกำเนิดไม่ตรงเวลา ปกติเนี่ยเขาจะให้กินยาคุมกำเนิดเวลาเดียวกันทุกวัน โดยแนะนำว่าให้กินช่วงก่อนนอนเพื่อลดผลข้างเคียง หากกินไม่ตรงเวลาอาจทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายเหวี่ยงได้เช่นกันค่ะ สาม นะคะ กินยาเม็ดคุมกำเนิดร่วมกับยาตัวอื่น ที่มันมีผลไปลดการดูดซึมของยาเม็ดคุมกำเนิดค่ะ ยาที่ว่าเป็นบางชนิดนะคะ ไม่ใช่ว่ากินยาตัวอื่นทุกตัวจะทำให้ยาคุมลดประสิทธิภาพนะคะ มันเป็นบางตัวค่ะ หากกินยาคุมกำเนิดร่วมกับยาตัวอื่น อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดลดลงค่ะ สี่ นะคะ ยาเม็ดคุมกำเนิดทุกตัวมีประสิทธิภาพไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีการคุมกำเนิดวิธีใดที่ให้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากมีเพศสัมพันธ์และก็หลั่งในด้วยโอกาสพลาดท้องก็มีได้ ถึงมีน้อยก็ใช่ว่าจะไม่มีค่ะ ดังนั้นหากกลัวการตั้งครรภ์ไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ แนะนำว่าให้คุมกำเนิดมากกว่า สอง วิธีขึ้นไปค่ะ อย่างเช่นอาจจะกินยาคุมกำเนิดร่วมกับการหลั่งนอก หรือกินยาคุมกำเนิดร่วมกับการใส่ห่วงอนามัยหรือใช้ถุงยางอนามัยเป็นต้นค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าใครยังไม่พร้อมจะท้อง อย่าลืมกินยาให้ตรงเวลานะคะ